สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไมค์หอบดอกไม้ช่อโต เบิร์ธเดย์ปุ๊กลุก จัดคำอวยพรชุดใหญ่ จัดปาร์ตี้ฉลองวันคล้ายวันเกิด สิบเก้า กรกฎาคม อายุครบ สามสิบ ปี นอกจากพี่น้องผองเพื่อนจะมาร่วมอวยพรนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล กันทั่วหน้า งานนี้พระเอกคนสนิท ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดีก็ไม่พลาดเช่นเดียวกัน โดยหนุ่มไมค์โพสต์รูปที่ตัวเองหอบดอกไม้ช่อโตมามอบให้สาวปุ๊กลุก พร้อมข้อความขอบคุณและคำอวยพรยาวเหยียดว่า ตอนนี้เรารุ่นเดียวกันแล้วนะครับ เธอเป็นคนดี เป็นคนแคร์ความรู้สึกทุกคนรอบข้าง เป็นคนตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ตั้งใจจนสิ่งที่เธอทำ มันเริ่มมาฝังอยู่ในเราละ บางครั้งก็ถามตัวเองเหมือนกันว่า ฉันเป็นคนจริงจังแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็ขอบคุณมากนะ ขอบคุณสำหรับทุกความหวังดี ขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาในหลายๆเรื่องยากๆในชีวิต และช่วงนี้ก็มีอีกเรื่องที่จะปรึกษา มีตังค์ให้ยืมไหม ขำๆนะ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้เป็นปีที่ดี ทั้งเรื่องครอบครัว งานในวงการ ธุรกิจที่ทำ เพื่อนฝูง และความรักนะครับ พระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอวยพร สุขสันต์วันเกิดครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอบคุณค่ะ